สวัสดีครับ คืนนี้ก็มาเลยสดขายกาแฟครับ สวัสดีครับสวัสดี ฝนตกตกกาเลยสดขายกาแฟครับผม โอ้คืนนี้ก็มีกาแฟ โรบัสต้าคั่วบดนะครับ ห้าสิบกรัม ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อ่านี่เป็นแบรนด์ ของผมเองนะครับ Khanom Coffee นี่สามารถที่จะ ซื้อไปแล้วก็ชงได้เลยนะครับ สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับ อันนี้เป็นกาแฟขี้ชะมดครับ กาแฟขี้ชะมด สามสิบกรัมสี่ร้อยครับผม แบบ คั่วบด พร้อมชงครับ สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องก๊อต บายดีครับบายดีครับน้อง อ่าไม่ได้ทำเรื่องคุณตกตกขายกาแฟนะครับ อันนี้เป็นกาแฟ โรบัสต้าคั่วครับ ห้าสิบกรัม สามสิบห้าบาทครับ สนใจก็ทักแชทกันมาได้นะครับ ได้ครับโอ้ยได้ครับได้ เอาเกี๊ยวครับ เอาโรบัสต้าแบบคั่วหรือว่าแบบคั่วบดครับ หวัดดีคุณเต้ครับหวัดดีคุณเต้ คุณเลยสดเลยไหมวันนี้ <laughs> คืนนี้ไม่เลยครับ เอีย หวัดดีครับพี่สาวสีชนครับ นะครับมีแบบหนึ่งร้อยกรัม กาแฟโรบัสต้าคั่วนะครับแบบหนึ่งร้อยกรัมเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ สั่งกันมาได้เลยครับ เอาไปบดก็ได้หรือว่าถ้าว่าไม่ อ่าไม่อยากบดก็เอาแบบ ที่บดแล้วก็ได้นะครับพร้อมชงครับผม จะ มีซองดิบไปให้ครับ โอ้มีคนชมมาจากฝรั่งเศสกัน ไอ้ยะ สวัสดีครับพี่เปิ้ล สวัสดีครับคุณสันติศักดิ์ถนอมสิงห์ครับผม สวัสดีน้องอ้ามครับ สั่งกันมาได้เลยนะครับ อันนี้กาแฟโรบัสต้าคั่วบดนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบกรัมครับ สวัสดีครับพี่เจ นี่กาแฟขี้ชะมดนะครับ สั่งกันมาได้ครับตามราคา ตามน้ำหนักนะครับ นะราคาตามน้ำหนักอันนี้จะเป็นซองสามสิบกรัมครับแบบคั่วบดแล้ว พร้อมชงราคาสี่ร้อยบาทครับ นะครับถูกใจก็กดเลยกดแชร์กันได้นะครับ อันนี้ก็สามร้อยนะครับแบบ ยังไม่คั่วครับแบบเป็นก้อนกาแฟขี้ชะมด นะครับ สวัสดีพี่ฟันครับ โอ้ยยังไม่นอนกันเลยนะยังไม่นอนกันหลายคนครับ ชมค่ายกาแฟกันเล่นๆนะครับ อุดหนุนกันมั่งก็ได้ เอาไปกินวัวเช้าๆครับ ช่วงนี้โควิดครับไม่ได้ทำได้ก็กินกาแฟกัน อ่ากาแฟขี้ชะมดนี้เป็นกาแฟที่ กินแล้วหัวใจไม่สั้นนะครับ หัวใจไม่สั้น กินได้สองสามแก้ววันหนึ่ง พอกากินวันสามแก้วครับ กำลังดีกำลังดี นะครับก็เชิญเอาไปทดลองกันได้ครับ ต้องลองด้วยตัวเองครับผม
ก็คือเราไม่อยู่เราก็ก็ไปนั่ง
หวัดดีน้องเรครับหวัดดีพีอีครับ บาเซอร์นอนแล้วยังครับ คิดถึงคิดถึง อ๋อบาเซอร์นอนแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวค่อยมาเลยสดกันหัวเช้าแล้วเดี๋ยวค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ โทรไปเลย บายกันดีนะครับ อ้วนน้องอ้วนอ้วน น้องตามมาอ้วนขึ้นมา อ้วนครับ น้ำหนักก็เจ็ดสิบ หวัดดีครับหวัดดีทุกคนนะครับหวัดดีครับผม ครับผม ค่ายดีครับค่ายดี <laughs> ค่ายเรื่อยๆ หวัดดีทุกคนนะครับหวัดดีกาแฟขี้ชะมดครับกาแฟ กาแฟขี้ชะมดคั่วบดนะครับ อ่าสามสิบกรัมสี่ร้อยบาทนะครับ กาแฟโรบัสต้าคั่วคั่วกลางนะครับแบบนี้เป็นคั่วกลาง คั่วกลางครับ เจ็ดสิบห้าบาทครับ อาจะมีถุงเล็กสามสิบห้าบาทนะครับแบบคั่วกลางเหมือนกัน
ร่างยา
นะครับอันนี้ห้าสิบกรัม อันนี้หนึ่งร้อยกรัมครับ หนึ่งร้อยกรัม แล้วแบบนี้แบบนี้ห้าสิบกรัมแบบคั่วบดห้าสิบกรัมเจ็ดสิบห้าบาทครับ หนึ่งร้อยกรัมก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ทักกันมาได้เลยนะครับ ถ้าว่าจะสั่งพร้อมอุปกรณ์ก็สั่งกันมาได้ครับ แม่ค้าพอค้าขายต่างรวมอุปกรณ์นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มีเป็นซองดิบนะครับ ซองดิบเหมือนชา สามารถที่จะ ใช้น้ำร้อน ชงได้เหมือนชานะครับแต่ว่ากาแฟผมบอกก่อนเลยว่าเป็นกาแฟสดนะครับ ไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูป ต้องใช้วิธีการต้มหรือว่าทำกับเครื่อง อ่าไม่นั่นก็ใช้วิธีการดิบกับซองซองซองชานะครับ อ่าเอาไปชิมกันได้ครับ เป็นกาแฟเกรดพรีเมียมนะครับเป็นแบรนด์กาแฟของขนมแบรนด์เล็กนะครับ แบรนด์เล็กแบรนด์เดียวตอนนี้ครับ อ่า Khanom Coffee Hand Roasted นะครับ อันนี้เป็นกาแฟคั่วมือครับผม เดี๋ยวหมดโควิดแล้วเราจะเจอกันที่ร้านครับ สาขามาชมบรรยากาศกันได้ครับ ช่วงนี้ก็ค่ายออนไลน์กันไปก่อนค่ายไลฟ์สดกันไปก่อนครับ หวัดดีครับน้องเทนหวัดดีครับ น้องเทนเอารปภของอาว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ ไม่มีรปภเลย ตอนนี้ โอ้มีคนชมมาจากฝรั่งเศสสองสามคนนะครับหวัดดีพี่อีทครับหวัดดีครับผม พี่เล่งร่างป่านี้ก็อย่าเล่งแล้วเลย หวัดดีคุณแป๊กครับผมหวัดดีครับ สั่งมาได้นะครับ ถ้าที่เอาไปลองไปชมไปชิมก็ ลองสั่งกันมาเลยนะครับสั่งไปได้ หวัดดีน้องอันครับผม ปูดำมีไหมน้องปูดำ น้องอันกายปูดำครับ อุดนุ่นกันเรื่อย ปูดำปูนิ่มของน้องอันครับ ของเนียน เอากลับมาชิมกาแฟกันมั้งครับ ซื้อปูดำเลยครับลองเอากาแฟไปชิมมั้งน้อง เพื่อที่เวลา ไปโลปูไปเลี้ยงปูเลย ขอบคุณครับผมพี่กิตติพร ขอบคุณครับ ไม่กินกาแฟก็ชามีนะครับชาดอกกาแฟ ชาดอกกาแฟมีครับ เดี๋ยวค่อยทำโอวัลตินมาขายกันครับ สำหรับคนไม่กินกาแฟ น้ำชาเย็นได้เดี๋ยวค่อยทำมาขายครับน้ำกระเจี๊ยบ วัดดีน้องอามสีชนครับ วัดดีพี่ล็อกนะครับ วัดดีครับผมวัดดีทุกคนครับ พอกาผมยาวอีกนะไม่ปลื้ม นึกว่าเลเซกโลโซ คิดว่าเลเซกโลโซก็ได้ครับ นะครับ อยากลองตัวไหนก็ ทักทายกันมาได้ครับ พี่กิติพรว่าไม่กินกาแฟกินโอวัลติน ได้ครับเดี๋ยววันหลังเอาโอวัลตินมาขายครับ หวัดดีพี่ล็อกนะครับพี่ล็อกเขาอินพ้นตอกไหมครับ นะครับ อันนี้เป็นกาแฟขี้ชะมดนะครับโลโก้ตัวนี้เป็นโลโก้ Khanom Civet Coffee อ่าเป็น แบรนด์ของผมเองนะครับจดโอท็อป นะครับผม อ่าส่วนกาแฟคั่วมือจะเป็น อ่าตัว Khanom Coffee Hand Roasted นะครับ อ่า ครับผมอันนี้ก็จดโอท็อปกับ เป็นกาแฟธรรมดาครับ สวัสดีนาเยมครับผม เออไม่นอนทีนะครับ สวัสดีทุกทุกคนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณมานีนะครับ วันนี้ก็ พ้นสายนะครับกลางคืนก็พ้นไม่ตกปกติไปโลกอบกับ ปกติก็ไม่ก็มีเวลามาเลยสดป่านนี้ไปอยู่ในท้องเลย นะครับ ฝากชมสินค้ากันนะครับ ชอบใจสินค้าตัวไหนก็ทักกันมาได้เลยครับกาแฟครับผมอันนี้เป็นกาแฟที่ปลูกเองครับ ปลูกเองทำเองทุกอย่างนะครับ ปลอดสารพิษ นะครับ ปลูกเองคั่วเองนะครับ เป็นกาแฟเกรดพรีเมียมขัดเองครับ ผ่านการขัดขัดสั้นอย่างดีนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นกาแฟขี้ชะมดคั่วบดครับผมคั่วกลางนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาไลฟ์สด คั่วกาแฟให้ชมนะครับ การคั่วกาแฟจะคั่ว ประมาณไหน นะครับบางคนก็อยากได้ วิธีการคั่วอยากมาชมวิธีการคั่วก็เดี๋ยวก็คอย คั่วกันให้ชมนะครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดี พี่ณัฐวุฒิครับ อันนี้เพิ่งคั่วไหม้เลยนะครับคั่วไหม้ครับผม คั่วสดๆใหม่ๆครับ ลูกค้าก็ ส่วนมากลูกค้าจะสั่งแบบ คั่วคั่วบด คือสามารถที่จะเอาไปแล้วก็ดิบได้เลยดิบหรือว่าชงหรือว่าต้มกับหม้อนะครับ อ่า อาจจะต้องใช้เวลาในการต้มไปสักนิดหนึ่งสักห้านาทีได้ไหมเนี่ยครับ ก็คุ้มกับรสชาติที่ได้มา เพราะว่าไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูปครับ กาแฟสำเร็จรูปนั้นก็สะดวกไปอีกแบบแต่ก็รสชาติคนละแบบครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ คุณเต้สู้ไปไหนเลยครับคุณเต้น่าจะไปไล่สดแล้ว นะครับ กาทวนอีกรอบนะครับ อันนี้เป็นกาแฟขี้ชะมดแบบไม่คั่วไม่บดนะครับ อ่าอันนี้สามร้อยบาทครับผม แบบเป็นก้อนครับ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นกาแฟ ขี้ชะมดคั่วบดนะครับคั่วกลาง สามสิบกรัมสี่ร้อยบาทนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ณัฐวุฒิที่ช่วยแชร์ครับ อันนี้ก็เป็นกาแฟโรบัสต้านะครับคั่วบด ห้าสิบกรัมเจ็ดสิบห้าบาทครับ จะมีถุงหนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม พร้อมพร้อมชงนะครับ เอาไปเลยก็ชงได้เลยครับ สวัสดีครับผม วัดดีนาเยมครับวัดดีนาเยม วัดดีน้องปูล้มครับ <laughs> ขี้เอ็นมากวะ ใช่ครับผมใช่ครับ <laughs> เอ็นกับชะมดเองเดียวกันครับ <laughs> เดี๋ยวผมว่าเล่งว่าเอ็นคนบ้านเราบางทีเขาไม่รู้จักเรา แต่ถ้าชะมดนี่หมุดสั่งนี่เขารู้จักครับ <laughs> ถ้าว่าเคยอยากรู้ความรู้ ที่เชิงลึกก็ คอยยินดีเข้าไปให้เข้าไปเยี่ยมชมสวนได้เลยครับจะมี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความชะมดและก็เรื่อง การปลูกกาแฟครับ
อืม
เรื่องการทำกาแฟเรื่องการคั่วกาแฟนะครับเที่ยว หมดโควิดแล้วเจอกัน สวัสดีนาเจนครับ นะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันนะครับ พอข้าได้มาไลฟ์สดกันเรื่อยๆครับ สวัสดีคุณปิยวันครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนชื่อว่า <laughs> หวัดดีเกลอครับหวัดดีครับเกลอ เกลอบายดีนะครับ เอากาแฟไปใกล้มั่งเกลอ เอาไปกินมั่งก็ได้ แข็งแรงดีนะเกลอนะกาแฟขี้ชะมดนะ กินถึงกำลังกำลังดีครับกำลังดี พอกากินทุกวันเลยวันสามแก้วครับ ใจไม่สั้นครับผม ปกติผมเป็นคนกินกาแฟไม่ค่อยได้นะครับกาแฟเบอร์ดี้เนี่ยกินสักป๋องกาหัวใจสั้นครับแต่กาแฟขี้ชะมดสามารถที่จะกินได้ถึงวันหนึ่งประมาณ สองถึงสามแก้วครับ ผ่านการหมักเอ็นเอ็นเอนไซม์มาจาก กระเพาะของชะมดนะครับ แล้วก็ขับถ่ายมาเลยครับผ่านกรรมวิธีที่ อ่า ละเอียดนะครับ ร้อยครับเกลือร้อยร้อย หวัดดีคุณวันนานะครับ เกลือไม่มาบ้านมั้งครับ สั่งกันมาได้นะครับผม นะครับเดี๋ยวทวนราคาทวนทวนสินค้าให้ชมกันอีก อีกเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นกาแฟ โรบัสต้าคั่วบดนะครับห้าสิบกรัมเจ็ดสิบห้าบาทครับ อันนี้เป็นกาแฟขี้ชะมด คั่วบด สามสิบกรัมสี่ร้อยบาทครับผม นะครับ อันนี้เป็นกาแฟ ขี้ชะมดแบบเป็นก้อนนะครับสามร้อยบาท ถ้าอยากจะเอาเป็นทีระลึกที แบบเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ได้เลยครับจะได้เห็นว่าเออเนี่ยกาแฟขี้ชะมดจริงๆเนี่ยเป็นก้อนแบบนี้ นะครับแต่ถ้าว่าที่เอาไปชง ก็แนะนำแบบนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี นะครับ ฝากฝากกันกันนะครับกับกาแฟแบรนด์ของขนมนะครับ ช่วยกันอุดหนุนเกษตรกร ส่วนกาแฟนะครับ ช่วยกันอุดหนุน กาแฟของแบรนด์ของบ้านเราเองนะครับผม นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นแบรนด์แรกของอำเภอขนอมครับ ฝากฝากไว้กันนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ